กันค่ะ เป็นพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะคะ พระราชกรณียกิจโดยรวมขององค์สมเด็จพระเทพ แล้วก็ยังมีนิทรรศการมีชีวิตนะคะ มีการสาธิตสุดาสยามบรมราชกุมารีกันนะคะ เนื่องในโอกาสฉลองพระชนมายุครบ 60 พรรษา
วัยโดยเฉพาะเด็กอายุ 0-5 ปี ให้มีพัฒนาการที่สมวัย เน้นการบูรณาการกับ
ท่านนายแพทย์นรินทร์รัชต์ พิชญคามินทร์ ท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดกาญจนบุรี ท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลพหลพลพยุหะ ท่านรองนพดลสงวน และสนองเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีโอกาสฉลองพระชนมายุครบ 5 รอบ
และขอกราบเรียนเชิญท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี ท่านบุญญพัฒน์ จันทรอุไร
เช่น เหล่ากาชาดกระทรวงมหาดไทย ศึกษาธิการกระทรวงพัฒนาสังคมและความ
จะเป็น10ท่านแรกที่ได้กิฟต์เซตตัว
ครับ
น้องๆโรงเรียนเทศบาล1โรงอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรี
หัวพี่ เอายัง ตบมือ
โชว์การละเล่นดนตรีไทยนะคะ โดยชมรม ตอน
ตามช่วงอายุ 9 เดือน 18 เดือน 30 เดือน และ 42 เดือน โดยบุคลากรสาธารณสุขในพื้นที่ ผู้เข้าร่วมงานในครั้งนี้ประกอบด้วย